สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหยาดน้ำฟ้า ในเนื้อหานี้จะอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักหยาดน้ำฟ้ากันก่อนนะคะ หยาดน้ำฟ้าก็คือ เป็นน้ำในลักษณะต่างๆที่ตกจากเมฆมาถึงพื้นดิน อย่างเช่น ฝน หิมะ ลูกเห็บ ซึ่งหยาดน้ำฟ้าแต่ละชนิดจะมีขบวนการเกิดและลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ ในวันนี้เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถตอบได้ว่า 1. หยาดน้ำฟ้าคืออะไร 2. หยาดน้ำฟ้าได้แก่อะไรบ้าง แต่ละชนิดมีสถานะอย่างไรนั่นเองค่ะ โดยที่เรามีคำสำคัญที่เกี่ยวข้องกับหยาดน้ำฟ้าดังนี้ค่ะ
คำแรก ฝน rain ส่วนคำที่สอง ลูกเห็บ hail ครับ มีคำว่าลูกเห็บที่คุณครูพูดถึงด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคำที่3นะคะก็คือคำว่าหิมะ snow ค่ะ และก็คำสุดท้ายนะคะคำว่าหยาดน้ำฟ้า precipitation ค่ะ นักเรียนรู้จักความหมายของคำเหล่านี้ไหมคะ คำสำคัญคำแรกก็คือคำว่าฝนค่ะ ฝนก็คือน้ำที่มีสถานะเป็นของเหลวที่ตกมาจากท้องฟ้าถึงพื้นโลก ส่วนลูกเห็บก็คือน้ำที่มีสถานะเป็นของแข็งที่ตกมาจากท้องฟ้าถึงพื้นโลก ซึ่งมีลักษณะเป็นก้อนน้ำแข็งที่เป็นชั้นๆซ้อนกันค่ะ ส่วนหิมะนะคะก็คือน้ำที่มีสถานะเป็นของแข็งที่ตกจากท้องฟ้าถึงพื้นโลก มีลักษณะเป็นเกล็ดค่ะ และคำสุดท้ายคำว่าหยาดน้ำฟ้า หยาดน้ำฟ้าก็คือน้ำในสถานะต่างๆ ที่ตกลงจากท้องฟ้าถึงพื้นโลกค่ะนักเรียน
ค่ะ จากการที่เราทำกิจกรรมไปเมื่อกี้นะคะ นักเรียนรู้หรือยังคะว่าหยาดน้ำฟ้าคืออะไร และหยาดน้ำฟ้ามีอะไรบ้าง แต่ละชนิดมีลักษณะอย่างไรค่ะ เรามาสรุปเรื่องของหยาดน้ำฟ้ากันเลยค่ะ หยาดน้ำฟ้าคืออะไร หยาดน้ำฟ้าก็คือ น้ำที่ตกลงมาจากท้องฟ้าถึงพื้นโลก 2. หยาดน้ำฟ้าได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่ ฝน หิมะ และลูกเห็บค่ะ 3 หยาดน้ำฟ้าแต่ละชนิดมีสถานะอย่างไร ฝน ฝนคือน้ำที่เป็นของเหลว ที่ตกจากบนท้องฟ้าสู่พื้นโลกค่ะ หิมะ หิมะก็คือของแข็งมีลักษณะเป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะ ลูกเห็บ ลูกเห็บเป็นของแข็งที่เป็นก้อนน้ำแข็งเป็นชั้นๆซ้อนกันค่ะ ทั้งฝนหิมะและลูกเห็บล้วนเป็นหยาดน้ำฟ้า เพราะเป็นน้ำในรูปแบบและสถานะต่างๆ ที่ตกจากเมฆมายังพื้นโลกนั่นเองค่ะ ในชั่วโมงหน้าเราจะมาทำกิจกรรมที่ 3 ฝนหิมะและลูกเห็บเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย